พี่น้องสบายดีทุกี่ทุกตานสบายดีเบทุกตัวทุกคนสมองสมบอนพกพอกันพี่ก้าพี่น้องสองน้องพออยู่กระพากันบ <c oughs> อกกันยามสบายพี่น้องเลยเห็นพระเจ้ามาจุก สร้างดินซองโหลดพี่นอกมาถมถมพวานหนำหนำไม่ลับพนตกมันโหงเลยสักมาถม หล่ละหกร้อ,อยพี่น้องให้คนเกตนะออก,กันกับยายคนละหกรอย <c oughs> บอสบายเขาก็ได้ไข่ตั้งไข่ตั้งไอพี่นอ้องเลยมาเจ็บไปเฮิ่นดีกับบริเพมือจับริเมื่อสับสหลุดออกบาด้ผัมเอาแะละ้วขวออกแล้วก็หน น่ะเอแล้วหัวตัวนี้ออกก็พอดีกันมา โอ้เก oh, okay, mm ่งเว้ยอืมจะเม่นไปอันตรงควันแต่อนอ <c oughs> ขันเขาหน้ากระท้อนนี่นีกนไ็ได้ได้ยบ้ยุบวะเอ,อ,อ,อาไหมออาไหมเออเรามาม่ใหม่วะบอตีลแล้วแล้วก็ยังบดชันในชำนานนะครัวพี่ดอกเอ้ไผ่มาคืนเนี่อไว้เอสิไปเฮนดดีกับประป้ายไป ด e ็กใอรทังไอเจ็บก็ต้องกันตังขอคุยายคนละหกรอยขอโทษขอยด้วยพีน้องไอ้กันดิเห็นได้เนาะ ทั้งนี้เผาว่าได้มันขาดรังค่าเขาไม่มีนะมันก็เลยเผา,าว่าได้มานเผารถมันใหญ่เนาะถอกในหมอนมันลุบหนักก็ได้เพราะว่าละยังชิมเกตอยู่ถอกรถถอกาถน่ะหละ คหกลอยเก็บหาเก็บซิใส่กันหมดเลยไม่เงินกาได้เศร้ากับบริเงพี่น้อยไม่เศราบาดกับปรงขออใจพอยามนัแหละมันไปยากน้าหงวงเวิดสนี่นะออ่องหลดพี่น้องจำเงินเขาพอกเงินเทา ไลยกันน like, ี้ฮาก็จะได้จักซโหลดเนาะยากได้ชมวาน้ำไรนะเขาโอ้ยหุ่นบน่ะเจ้าเก่งนเขาผูกคโหลดนี่ทามันแคะปกติฮว กะเที่ยวว่สิอาลักออกลักหัวออกถ้าขจ้เมาเกิดกาะจังได้กะกาะโอ้ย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 เสียวโอ้เก่งเก่งเก่ง โอ้จะเป็นเอาราดไปสื่ออันตรงขี้ผุ่นเนียเอาเพิ่มอีกรถหนึ่งพี่น้องเส้นไว้ก่อนเส้นไว้ก่อนวะมันมันลุปแห้งมันนะนะมันหล่มแห้ง พ่อหลงพุอันนี้ก็ายังว่าเป็นหนี้ผื่นทิดหนี้ไว้ซะก่อนจิบอ คันฮักมันสิบวม่มันสิบวมันนั้นแล้วมันสิไปทางฝุ่นได้บา้านนี่อืมเส้นใบก่อนตัวนี้มีจังไห้ก็ได้ขจ้า เราเกอไม่หนีแต่ว่ากระเทิรมากเลยดเขาจะสิได้มาเธอหนึมันลมแห้งลมมันลมแห้งหนามันหุ่มแห้งโดนๆเขาจะสิดมาทับเขาจะบ่มีงานจ่ากาบ่ได้มาพี่น้องมากกมาบ้านอื่นจริงๆก็อยังไงในหนีรถหนึ่งครับรดประมาณเบาไว้พี่น้อย มาอยู่มาปินป้นปนอืมอืมกีบุญตอนนี้ขากอยู่ดอกนี่อันนี้นะขากได้อยู่นี่มันเป็นคี้ดิ้นอันนี้อืมสิ้นไว้ก่อนพี่น้องอันนี้เขาเจะชิมเกล็ดให้ พ่มีเอาฝันบอก่มี่ว่าบ่มีเงินบว่ามันกระเทินกะอีกเลยด้มันกระเทินกะอีกเลยก็เอา้าเฮงจังเลข้าเจาก็จังเลมากข้าเจาก็บริวารมากตลอดคนเงินได้ลงขึ้นเลยคอ่ะเธอาน อเงินเออซาบซ่าก็แต้แต้แตเนี่นี่จะซิมากเกดไหนพี่นอะสามหลดสามหกสิบแปดพันแปดแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีผืนนะนว่าเขาวัดเขาว่าหาโล่ไอ้ผนมือนัหนเนาะนว่าเขาวัดหาโล่ ว่าของห้านมันโหลดละหกร้อยเกตรดนหาลอเยอนี้มันได้แหละอเกระจับอกรแพงรอยเก่าเลกากได้จริงจนี่ยก็อยากได้อีกโหลดหนึ่งส่โหลดนะพอดีประมาณบิ้ซจำนี้ก็โอเคแหละแหละพอแหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็ พี่หนีเป็นสิ้นและพี่หนีหกร้อยติดไว้ก่อนไม่จังใจก็ได้ข้าจะมาขาจะหูจักกันโอเคพี่น้องข้าสิ้อคอจคลิไปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อฝากก็เลยก็แช์ก็ติดตามส่งหลงปอยู่ในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี